ข้างหน้าซ้ายมือตรงนี้จะเป็นส่วนของแปลงรวบรวมพันธุ์กล้วยนะครับที่เห็นตรงนี้เป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะครับสีน้ำตาลนะครับ เป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะครับ หรือว่ากล้วยนาคนั่นเองนะครับ ด้านในนะครับจะมีกล้วยอยู่ประมาณเกือบ100กว่าสายพันธุ์นะครับในประเทศไทยจะมี100กว่าสายพันธุ์นะครับที่เห็นเป็นใบแดงๆลายๆจะเป็นในส่วนของกล้วยพันธุ์เสือพานด้านในก็จะมีกล้วยพันธุ์พม่าแหกคุกนะครับกล้วยโทนกล้วยแคะกล้วยร้อยหวีนะครับ และแยะอีกมากมายนะครับด้านในนะครับ ในอนาคตเราจะรวบรวมนะครับให้ได้ครบ100กว่าสายพันธุ์นะครับ จุดต่อมานะครับขวามือนะครับด้านในจะเป็นในส่วนของปศุสัตว์ที่เราใช้ในการเลี้ยงวัวนะครับด้านในจะมีวัวนมทั้งหมดอยู่ทั้งหมด30ตัวด้วยกันนะครับเป็นวัวพันธุ์นมเราเลี้ยงไว้เพื่อใช้ในการรีดนมจำหน่ายให้สหกรณ์โคนมชะอำนะครับ ต่อวันจะสามารถผลิตน้ำนมได้ประมาณ160กิโลต่อวันนะครับในจำนวนวัวประมาณ 9-12 ตัวนะครับ นะครับขวามือต่อมานะครับโรงเรือนสีแดง2ชั้นนะครับตรงนี้เป็นส่วนของโรงเรือนที่เราใช้ในการรีดนมนะครับก่อนรีดนมทุกครั้งเราจะทำการอาบน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวัวเขารู้สึกสบายเนื้อสบายตัวเขาจะให้น้ำนมที่ค่อนข้างจะดีนะครับเราถึงต้องทำการอาบน้ำเขาก่อนแล้วก็เพื่อความสะอาดด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เครื่องนะครับในการรีดนะครับไม่ได้ใช้คนในการรีดนะครับเป็นเครื่องนะครับ ขวามือด้านนอกจะเป็นร้านค้าสวัสดิการของทางโครงการนะครับ
โอ้ลมแรงเนาะ
ยางพาราสายพันธุ์ JVP 80 เป็นยางพาราสายพันธุ์ใหม่นะครับที่เราได้นำสายพันธุ์มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นยางพาราที่เราจะใช้วิธีการเจาะน้ำยางนะครับไม่ได้ใช้วิธีการกรีดนะครับ อายุการเจาะจะอยู่ที่ประมาณ6ปีถึงจะเจาะได้นะครับตอนนี้อายุได้3ปีกว่าๆแล้วนะครับปลูกหนึ่งครั้งสามารถเจาะน้ำยางได้ถึง36ปีถึง40ปีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เรามีทั้งหมด 2,400 ต้นนะครับในพื้นที่31ไร่นะครับมีทั้งหมด 2,400 ต้นนะครับ เป็นของทาง CP นะครับหรือว่าเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับได้นำสายพันธุ์มาปลูกให้นะครับเป็นแปลงทดลองนะครับอีก3ปีจะมีการเจาะน้ำยางครั้งแรกนะครับสำหรับข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้นะครับอีก3ปีนะครับ เรือนสแลนสีดำ ด้านในเป็นบ่อปูนนะครับเราได้เลี้ยงไส้เดือนเอาไว้นะครับด้านในจะมีไส้เดือนอยู่ประมาณเกือบ1ล้านตัวนะครับเราเลี้ยงไว้เพื่อนำมูลและก็ฉี่ของเขานะครับมาทำเป็นปุ๋ยใช้ภายในไร่นั่นเองนะครับขวามือต่อมานี่คือต้นยางนา นะครับ นี่คือต้นยางนานะครับตอนนี้เป็นไม้ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ และตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ปลูกอนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้จักกันนะครับสำหรับผลของยางนาจะเป็นลักษณะลูกที่มีตุ้มตรงกลางในปีก2ปีกเวลาโยนขึ้นไปมันจะร่วงมาหมุนๆนะครับคล้ายเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนั่นก็คือลูกยางนานะครับนั่นก็คือลักษณะของต้นเขานะครับต้นยางนามีน้ำนะครับแต่ว่าน้ำยางของเขาเขาจะใช้ในการทำเป็นขี้ไต้จุดไฟแล้วก็นำไปผสมกับขี้เลื่อยใช้ในการทำชันยาเรืออุดแนวเรือนั่นเองนะครับนั่นคือประโยชน์ของยางนานะครับ ขวามือต่อมานะครับโรงเรือนสีแดงตรงนี้เป็นโรงเรือนที่เราใช้ในการผลิตไบโอดีเซลหรือว่าพลังงานทดแทนนั่นเองนะครับเราจะนำผลของสบู่ดำมาบีบสกัดเป็นไบโอดีเซล B100 ในพื้นที่การดูแลของบางจากปิโตรเลียมนะครับ ขวามือต่อมานะครับโรงเรือนสีแดง4โรงเรือนตรงนี้จะเป็นในส่วนของโรงเรือนที่เราใช้ในการเพาะเห็ดนะครับด้านในจะมีเห็ดอยู่3ชนิดจะมีเห็ดเป่าฮื้อนะครับเห็ดหูหนูดำแล้วก็เห็ดโคนญี่ปุ่นหรือว่าเห็ดยานางินั่นเองนะครับเราได้นำใช้เห็ดมาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาที่กรุงเทพมหานครนะครับขวามือนะครับเป็นแปลงนาข้าวพันธุ์ปทุมธานีนะครับเป็นพื้นที่การดูแลของไทยเบเวอเรจหรือว่าเบียร์ช้างนั่นเองนะครับ ซ้ายมือก็คือแปลงมะนาวแป้นนะครับมะนาวแป้นที่เราปลูกไว้ทั้งหมดมีทั้งหมด2สายพันธุ์จะมีมะนาวแป้นพวงกับแป้นลำไพนะครับเราจะนำต้นตอของมะนาวยักษ์ที่เราปลูกไว้มาต่อยอดมะนาวแป้นนั่นเองเพราะว่ามะนาวยักษ์มันจะทนทานต่อโรครากเน่าแล้วก็หาอาหารเก่งด้วยนะครับที่เราปลูกมะนาวยักษ์เอาไว้เพื่อใช้ในการต่อยอดนะครับขวามือก็คือที่มาของทางโครงการนะครับลักษณะดอกกับใบจะคล้ายๆผักบุ้งนะครับตรงนี้ก็คือแปลงมันเทศญี่ปุ่นนะครับนี่คือมันเทศญี่ปุ่นเราจะใช้ระยะเวลาการปลูกอยู่ที่120 วันหรือว่าประมาณ4เดือนนะครับจึงจะสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ1กิโลกรัมจะราคาประมาณ89 บาทนะครับกิโลละ89นะครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ทางด้านซ้ายมือนะครับต่อมาเป็นส่วนของแปลงพืชผักต่างๆที่เราปลูกไว้ประมาณ40กว่าชนิดนะครับตรงนี้เราจะปลูกหมุนเวียนตามความต้องการของตลาดนะครับตามฤดูกาลนะครับ มี40กว่าชนิดเลยนะครับทางด้านในนะครับพืชผักตรงนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงเสวยด้วยนะครับทุกวันพุธในทุกๆสัปดาห์เราจะจัดกระเช้าทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านที่วังไกลกังวลนะครับพระองค์ท่านก็ทรงเสวยผักในไร่ด้วย